สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ VDO Series ที่มีชื่อว่า ห้า ขั้นตอนเริ่มสอนคอร์สออนไลน์นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ผมตั้งใจทำขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆ หรือว่าคุณผู้ชมที่สนใจจะเริ่มสอนคอร์สออนไลน์ หรือว่าสร้างคอร์สออนไลน์ของตัวเองครับ ในวิดีโอชุดนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ ห้า ตอนนะครับ แต่ละตอนก็จะพูดถึงแต่ละเรื่องที่สำคัญในการที่เราจะเริ่มสอนคอร์สออนไลน์นั่นเอง แล้วก็สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่ง หัวข้อก็คือการเลือกหัวข้อการสอนครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งเลยละครับ คนทั่วไปมักจะบอกว่าเรื่องของการสร้างคอร์สออนไลน์เนี่ย คนเหล่านี้จะให้ความสนใจในเรื่องของเทคนิคกับอุปกรณ์การถ่ายทำจริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับ เพราะคนที่มาปรึกษาผมโดยส่วนใหญ่ เอาเข้าจริงเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องของการสร้างเนื้อหาแล้วก็การเลือกหัวข้อการสอน คราวนี้การเลือกหัวข้อการสอนมีหลักเกณฑ์ยังไง มีวิธีการยังไงที่จะทำให้เราเนี่ยเลือกหัวข้อการสอนได้แบบง่ายๆ ที่สำคัญขายได้ด้วย เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยครับ เอาละครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับ สำหรับขั้นที่หนึ่ง ซึ่งก็คือเรื่องของการเลือกหัวข้อการสอนนั่นเอง แต่ก่อนอื่นครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าประโยชน์ของการสอนออนไลน์สำหรับเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อแรกก็คือ คุณจะได้ภาพของความเป็นผู้เชี่ยวชาญครับ ใครก็ตามที่มาดูคอร์สออนไลน์ของคุณเนี่ย เขาก็จะเห็นคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ อันนี้ก็จะเหมือนเหมือนกับการที่คุณเนี่ยเป็นนักเขียนหรือเป็นเจ้าของหนังสือนั่นเองแต่สิ่งที่ดีกว่าก็คือหนังสือแต่ละเล่มกว่าจะเขียนเสร็จเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนบางคนอาจจะเป็นปีนะครับ แต่คอร์สออนไลน์เนี่ยทำเร็วมากนะครับ สำหรับบางคนเนี่ยสิบวันก็เสร็จแล้วนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือถ้าเกิดคุณเขียนหนังสือ คุณจะต้องไปหาคนมาลงทุนให้คุณ ซึ่งนั่นก็คือสำนักพิมพ์นั่นเอง คุณจะต้องเอาเอกสารของคุณเอาต้นฉบับของคุณเนี่ยไปให้บออกอเขา say yes นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขา say yes เนี่ยเขาจะต้องจ่ายเงินเป็นค่าพิมพ์ให้คุณเล่มหนึ่งก็ตกหลายแสนบาททีเดียวนะครับ แปลว่าคุณต้องไปง้อเขาครับนะฮะแล้วบออกอนี่ก็ให้ผ่านงานยากนะครับนะครับ ถ้าเกิดดูแล้วขายไม่ดีดูแล้วไม่ตรงจริตเขาเขาก็ไม่พิมพ์ให้คุณนะครับ แต่เรื่องของการทำคอร์สออนไลน์เนี่ยมัน เรียกว่าใช้เงินน้อยจริงๆนะครับ แค่คุณมีคอมพิวเตอร์กับอุปกรณ์ที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ในตอนถัดไปแค่นี้เนี่ยคุณก็ทำของคุณได้แล้ว แล้วคุณก็เอาขึ้นเว็บเอาไปฝากขายได้ ไม่ต้องไปง้อเขานะครับ ต่อมานะครับก็จะเพิ่มภาพของความน่าเชื่อถือด้วยนะครับ คือคนที่ได้ฟังคุณสอนเนี่ยจะเริ่มเห็นความเชี่ยวชาญของคุณครับ เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือเนี่ยมันจะมา สำหรับลูกค้าในบางกรณี ทันทีที่ไปซื้อคอร์สออนไลน์ของคุณนะครับ ยังดูไม่จบเนี่ยบางทีก็โทรมาหาเราแล้ว เพื่อที่จะรับบริการถัดไปเรียบร้อย เพราะความน่าเชื่อถือเนี่ยมันเกิดขึ้นนั่นเอง คุณมีโอกาสจะได้ลูกค้าเพิ่มใหม่ๆด้วยครับ และโอกาสใหม่ๆก็จะตามมา เพราะคอร์สออนไลน์เนี่ยพอเวลาเราทำเสร็จเนี่ยนะครับ เราก็จะไปฝากตามเว็บไซต์ที่เขาขายคอร์สออนไลน์กัน ซึ่งเว็บไซต์หลายๆที่ก็มี traffic เข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นโอกาสที่จะเพิ่มลูกค้าใหม่ๆ หรือโอกาสในการสร้างพันธมิตร หรือโอกาสที่จะนำไปสู่เรื่องของการ interview เรื่องของการสัมภาษณ์ใน media อื่นๆอีกด้วย และทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็คือประโยชน์นะครับของการสอนออนไลน์นั่นเอง อ่าเรามาดูเรื่องของการเลือกหัวข้อการสอนกันต่อเลยครับ คำแนะนำผมมีให้วันนี้ สาม คำแนะนำอย่างแรกก็คือครับ ถ้าจะเลือกหัวข้อการสอนออนไลน์หนึ่งครับ ให้เลือกหัวข้อที่คุณชอบจริงๆนะครับ ซึ่งในความหมายเนี่ยก็หมายถึงเลือกหัวข้อที่คุณนั้นมี passion กับมันนั่นเอง สิ่งผิดพลาดที่คนอื่นมักจะเคยทำกัน พอทำแล้วเนี่ยก็ทำให้ทำคอร์สออนไลน์ไม่ประสบความสำเร็จก็คือ ไปเลือกหัวข้อที่คิดว่าจะขายได้ก่อนครับ ไปเลือกหัวข้อที่ชาวบ้านก็ทำกัน ไปเลือกหัวข้อที่มันอยู่ในเทรนด์ของตลาดครับ พอเวลาเลือกมาถ้าเกิดคุณไม่ชอบจริงเนี่ยครับ เวลามันมีปัญหาเนี่ยคุณจะไม่มีแรงที่คุณจะสู้ต่อนะครับ ที่สำคัญครับ พอเวลาที่คุณทำไปเนี่ยคุณจะเริ่มเบื่อครับ ถ้าเกิดมันไม่ใช่สิ่งที่คุณชอบเนี่ยคุณจะทำแล้วไม่สนุก โอกาสที่จะทำล้มเหลวมีสูงมากนะครับ ทิปส์ข้อที่สองครับ คือเลือกหัวข้อที่คุณนั้นมีความเก่งอยู่แล้วครับ นะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดคุณเลือกหัวข้อที่คุณไม่เก่ง โอ้ ตอนทำไปเนี่ยคุณจะต้องเรียนรู้ไปด้วย บางทีบางคนนะครับ ทำเป็นปีนี้ยังไม่เสร็จเลย สุดท้ายก็ท้อแล้วก็ล้มเลิกไปก่อนนะ เพราะฉะนั้นให้เลือกหัวข้อที่คุณมีความเก่งอยู่แล้ว เอามาดูวิธีเช็คกันง่ายๆ ดูยังไงหัวข้อนั้นคุณเก่งหรือเปล่านะครับ เอากระดาษเปล่าๆมาหนึ่งใบนะครับ เขียนชื่อหัวข้อคุณลงไปเลยครับนะครับ ว่าหัวข้อที่คุณอยากสอนนี่คืออะไร เขียนไว้ด้านบนของกระดาษตัวโตๆเลยครับ พอคุณเขียนเสร็จเรียบร้อยครับ เขียนชื่อบทเรียนมาสิบบทเรียนครับ บทเรียนก็หมายถึงสิ่งที่ต้องเรียนรู้นะครับ เพื่อที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ ได้บรรลุจุดประสงค์ของหัวข้อของคุณนั่นแหละนะ บทเรียนสิบบทเรียนเนี่ยมีอะไรบ้าง คุณให้เวลาตัวเองสั้นๆประมาณสักสามสักสี่นาทีก็พอนะครับ ถ้าเกิดสามนาทีสี่นาทีเนี่ยคุณเขียนไม่ได้สิบเรื่องนะ หรือสิบบทเรียนเนี่ยนะครับ อันนี้แย่แล้วครับ แปลว่าคุณนั้นยังไม่มีความเก่งมากพอในหัวข้อของคุณครับ ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะทำเรื่องนี้ต่อก็ทำได้นะครับ แต่เหนื่อยหน่อยครับ ทำไปก็ต้องเรียนไป ทำไปก็ต้องเรียนไป ต้องไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเต็มไปหมดเลย ถ้าอย่างนี้เนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จเร็วๆจะยากครับนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ไปเลือกหัวข้อที่คุณเขียนรายชื่อบทเรียน สิบบทเรียนได้ก่อนเลย อันนี้น่าทำนะครับ ทิปส์ข้อที่สามนะครับ คือให้เลือกหัวข้อที่ตลาดต้องการด้วย ซึ่งวิธีการเช็คก็หลากหลายวิธี แต่ในวิดีโอนี้บอกวิธีง่ายๆก่อนกันละกันนะครับ วิธีง่ายๆครับ ลองไป search keyword เกี่ยวกับหัวข้อของคุณใน YouTube ก่อนเลยครับ ถ้าเกิดไม่มีหัวข้อนี้เลยนะครับ จะว่าเป็นเรื่องดีก็ได้นะ จะว่าเป็นเรื่องไม่ดีก็ได้ เรื่องที่ดีก็คือคุณคงกำลังทำสิ่งที่ตลาดไม่มีมาก่อน แต่เรื่องที่ไม่ดีก็คือคุณก็ต้องเป็นเรียกว่าเป็นตัวหัวหอกครับ ที่จะ educate ตลาดให้รู้เรื่องนี้ แต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบแบบหลังมากกว่านะ หมายถึงว่าถ้าเกิดผมไปคีย์ชื่อหัวข้อผมนะครับ แล้วก็ไปเจอว่าใน YouTube เนี่ยมันมีอยู่ในตลาดอยู่แล้ว อันนี้แปลว่าหัวข้อนี้เป็นที่นิยมครับนะครับ เพราะฉะนั้นงานของผมที่ต้องทำตามต่อก็คือไปดูว่าเขาทำอะไรกันบ้าง และเราก็ทำในสิ่งที่แตกต่างจากเขาก็เท่านั้นเองครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการที่เรานั้นจะไปตรวจสอบว่าตลาดเนี่ยต้องการหัวข้อของเราหรือเปล่า แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็มีวิธีเช็คอีกหลายวิธีเหมือนกัน แต่คงไม่มีเวลาที่จะมาพูดหมดสำหรับวิดีโออันนี้นะครับ อ่านะครับ เพราะฉะนั้นในขั้นที่หนึ่งเนี่ยมาสรุปกันหน่อยครับ สิ่งที่เราคุยไปมีอยู่สามเรื่องก็คือหนึ่งครับ เวลาจะเลือกหัวข้อให้เลือกหัวข้อที่คุณชอบครับ และข้อสองครับ ให้เลือกหัวข้อที่คุณนั้นเก่งอยู่แล้ว ส่วนข้อสามก็คือเลือกหัวข้อที่ตลาดนั้นมีความต้องการนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของขั้นที่หนึ่ง เรื่องการเลือกหัวข้อการสอนในซีรีส์วิดีโอ ห้า ขั้นตอนเริ่มสอนออนไลน์นะครับ สำหรับในตอนถัดๆไปผมจะเริ่มเล่าให้ฟังในสิ่งที่ลึกขึ้นแล้วก็ละเอียดมากขึ้น ยังไงก็ติดตามกันนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องของ ห้า ขั้นตอนเริ่มสอนออนไลน์ สำหรับตอนนี้เวลาหมดแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ